สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกเออวันนี้เราก็มาหาปลามันยังไง เออเพื่อนกำลังเก็บอวนอยู่จะมีปลาหรือเปล่า <laughs> เอออวน เออเราก็มาวางปูวางปลาเจตะจริงจัง เออวันนี้ วางกันอยู่เพื่อนเพื่อนก็วางกันแล้วเราก็วางไปแล้วทีสองทีแล้ว ได้ประมาณร้อยห้าสิบหกสิบถ่าย เพื่อนกำลังทำงานทำการอยู่ จะได้ไม่ได้เราก็จะหาปลาจะวางอีกสักทีเลย <laughs> ไม่รู้จะได้ครับไม่ได้ครับเอ้ยนี่แหละ เรามันลูกทะเลชาวทะเลอยู่ในเกาะในแก่งก็ต้องอาชีพปลามง เออ ทำมาหากินนะพี่น้องนะถ้าไม่ทำก็อด เราอาชีพของเราบ้านๆของเราผ่านไปแล้ว ชมทิวทัศน์บรรยากาศ ธรรมชาติสวยๆงามๆข้างหน้าก็วางกันมากอยู่แต่เราถ่ายทำไม่ถึงพี่น้องเอ้ยไกลแรง ถ่ายไม่ถึง วันนี้ก็ฝนตก ฝนตกฝนตก จะได้อยู่ได้กินนะพี่น้องนะ เออเราก็ มีเงินมีงานก็มีเงินทำไมมีงานก็ไม่มีเงินเนี่ยถ้าใครขี้เกียจก็ยังว่านะอดนะ เราถ้าขยันแล้วอะไรก็ไม่อดกินอดอยากนะพี่น้องนะ เออ วันไหนทำไปอดในของเราก็ได้เท่านี้เนี่ยวันนี้ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบถ่าย ร้อยห้าร้อยหกสิบถ่าย ปลานี่ราคาดีปลาเนี่ย ปลาแบนนี่เรียกว่าปลาแบนปลาแบน นี่ปลาชิงช่าง นี่ก็เรียกว่าปลาโทง ปลาโทงปลาโทงเนี่ยก็เรียกว่าปลาโทง ปลาทงปลาทง ปลาทงแม่ไม้เขาเรียกว่าปลาทงแม่ไม้ วางกันมั่งเลยข้างหน้าเนาะ ไม่ได้วางดีเราไม่ได้วางดี พี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าเบื่อกันนะครับเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับ